เยอะนะอยากจะถามว่าแต่ละองค์ชอบหรือว่าจำธรรมะบทไหนชุดไหนได้แม่นที่สุดเอาชอบก็ได้หรือจำแม่นกันนะธรรมะที่เรียนเรียนมาที่ท,ท,ท,ที่พระอาจารย์ทั้งหลายสอนมาองค์ไหนกันนะถามด้วยกันเรียนุฒิไปเลยมีหมดไหนที่ชอบหรือจำแม่น ชอบผ่านในการให้ในครั้งเออนึกไม่ออกนึกไม่ทันเป็นอนุรักษ์หรือไม่ชอบภาษาอังกฤษเออชอบภาษาอังกฤษเอาแล้วเอาทีนี้เอาธรรมะล่ะอ๋อธรรมะธรรมะหมวดไหนชุดไหนที่หนมีก่อนมี่หนูชอบชอบการคบเพื่อนครับอ๋อชอบการคบเพื่อนมิตรแท้มิตรเทียมหรือไงครับอ๋อทำไมถึงชอบเรื่องมิตร ก็คิดว่าจะได้เอาไว้เป็นแนวปฏิบัติจะนบคุณนึกออกไหมธรรมะอะไรตอนนึกดูก่อนนึกใหม่ออกเรียนเยอะแล้วทิทาแต่ธรรมะที่เราเรียนเรียนกันนะั้นนะ ว่าโดยย่อก็จะมีสองประเภทเป็นละ่ะคือหนึ่งธรรมะที่แสดงตัวความจรงิงความจริงเป็นอย่างนั้นอย่างนั้นงั้นบอกให้รู้ทีนี้สองก็ธรรมะที่แสดงการปฏิบัติหมายความว่าเราควรจะทำอย่างไงงั้นอย่างที่หนึ่งเนี่บอกว่าความจริงเป็นยังไงอะไรคืออะไรเป็นยังไงเป็นเพราะอะไรอย่างที่สองบอกว่าเราควรจะทําอะไรเราควรจะประทุดยังไง ที่นี้ที่เรียนส่วนมากจะเป็นประเภทไหนประเภทแสดงความจริงหรือประเภทแสดงการปฏิบัติปฏิบัติแสดงการปฏิบัติปฏิบัติมากกว่าคนนี้ชอบชอบความจริงมากเลยก็หเหมือนต้นนะชอบความจริงมากเลยอ้าวแล้วธรรมะบนไหนที่แสดงความจริงที่เรียนเป็นไงมิตมิหรือเปล่ามิตไม่ใช่มิมิด,ม,ด,ม,ดมันก็เป็นความจริงบ้างแต่ว่า จุดเน้นจะไปอยู่ที่ควรใช่ไหมที่ว่าต้องการให้ปฏิบัติเลือกครบมิตรให้ถูกต้องควรจะรบคนดีควรควรจะหลีกเลี่ยงมิตรชั่วอะไรเงี้ยมันก็เป็นเรื่องของการปฏิบัติธรรมะที่แสดงความจริงนี่สังหาวัตถุก็เป็นประเภทปฏิบัติให้ทำให้ให้ทานให้โภคอหารสี่ครับโภคอหารสี่ก็เป็นประเภทปฏิบัติเหมือนกัน ปฏิบัติหมดปฏิบัติเท่านั้นแล้วอเลยสัตสี่น้าอะอลยสัตสี่เนี่ยอริยสัตสี่แสดงหลักความจริงว่าสิ่งทั้งหลายเป็นอย่างนั้นสิ่งทั้งหลายเป็นสิ่งที่คงทนอยู่ไม่ได้นี่ท่านี้ต้องเชื่อที่บายมีมีติอย่างเชื่อใจบ้างอ๋ออเลยสัตสี่หนึ่งก็ทุกข์ไงทุกสมุทรนิโรจ์มั้งทุกสองสมุทัยสามนิโรธสี่มรรค ทุกก็เป็นความจริงอย่างหนึ่งของสิ่งทั้งหลายว่ามันคงทนอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้ถ้าใครไปยึดถือเอาจะให้เป็นไปตามความปรารถนาของตัวก็ต้องเกิดความบีบคั้นตัวเองเพราะว่าสิ่งทั้งหลายมันไม่ได้เป็นไปตามใจอย,ยากของเราอย่างที่เคยพูดไปแล้วมันเป็นไปตามอะไรสิ่งทั้งหลายนี่เป็นไปตามอะไรธรรมชา ธรรมชาติเนี่ยพูดรวมๆแต่ธรรมชาติก็กฎของมันคืออะไรความจริงนั่นเองกฎความจริงที่ว่าธรรมะเนี่ยคือมันเป็นยังไงที่มันจะเป็นไปเนี่ยมันเป็นไปตามอะไรเป็นไปตามตัวของมันเองตามตัวของมันเองเอมันก็คลุมอยู่มันก็วนองมันเองมันก็คลุมมันก็วนอยู่ไงมันไม่ชัดนี่ต้องชี้ให้ชัดอย่ไย ตามความจริงความจริงมันก็มันก็ชัดมันก็มมันก็คลุมอยู่งั้นเป็นไปตามสภาพนะคบสภาพก็ยังคลุมอยู่นั่นแหละมันไม่ชัดแต่มาชี้ให้ชัดตามเหตุปัจจัยของมันสิใช่ป่ะใช่ไหมใช่คับนั่นสิสิ่งทั้งหลายมันเป็นไปตามเหตุปัจจัยของมันมันไม่ได้เป็นไปตามใจอยากของเรา ถ้าใครไปยึดถือจะให้เป็นไปตามใจอยากตัวก็ไปขัดกับความจริงหมนเมื่อขัดกันใครชนะอย่างที่เคยว่ามาแล้วเหตุปัจจัยชนะหรือใจอยากได้ของเราชนะเหตุปัจจัยชนะครับมันเหตุปัจจัยชนะมันก็บีบคั้นใจเราเพราะไม่ได้ตามปรารถนาใช่ไหมมันก็เป็นทุกข์สิเรียกว่าบีบคั้นทุกข์นี่รว่าบีบคั้นเวลาเรารเกิดทุกข์เนี่ยจะรู้สึกบีบคั้นใช่เปล่า มีความบีบคั้นกดดันอัดอั้นติดขัดในใจนี่เรียกว่าทุกข์ในภาษาไทยเรามักจะเรียกว่าปัญหาปัญหาก็ติดขัดขึ้นมาแลวนะให้และให้นึกถึงคําว่าทุกข์ในความหมายว่าบีบคั้นติดขัดกดดันนี่เป็นลักษณะของสารเี่ว่าทุกข์เพราะฉะนั้นเนี่ยความจริงมันเป็นอย่างเนี้ในที่นี้ก็เลยพูดทั้งข้อหนึ่งกัสองเสร็จ ทุกนั่นก็ภาวะที่เกิดความบีบคั้นขึ้นมาสมุทยัทยก็เหตุของมันก็คือความปรารถนา<ม>จะเอาตามปรารถนาไม่เอาตามเหตุปัจจัยใช่ไหมข้อที่สามนิโรธหลักการดับทุกข์ไม่ให้เกิดปัญหาไม่เกิดความบีบคั้นขึ้นมาก็คือว่าต้องไม่เอาตามใจอยากของตัวเป็นหลักต้องเข้าใจตามเป็นจริงตามเหตุปัจจัยนั้น ต่อไปข้อสี่มัดข้อปฏิบัตินี่แหละตอนนี้ถึงข้อปฏิบัติเดินนิโรนี่แตกเงินย้อนว่ารนิโรธแปลว่าความดับทุกข์ดับทุกข์ดับทุกข์ก็คือการที่ไม่เอาตามใจอยากของตัวใช่ไหมคือไม่เอาตามปรารถนาะไม่เอาตามปัญหาปัญหาคือใจอยากของตัวเองเอาตามความจริงของมันคือการดับเหตุปจัจจัยของมันใช่ไหม การดับเหตุเมื่อเราต้องการจะดับทุกเราก็ต้องดับเหตุของมันก็ทันเองแก้ปัญหาเพราะฉะนั้นเราจะต้องศึกษาหาความจริงให้รู้ว่าอะไรเป็นเหตุปัจจัยของปัญหาแล้วแก้ที่เหตุปัจจัยไม่ใช่เอาใจอย่างตัวเราก็มาผลเพอ้อไปก็แก้ปัญหาไม่ได้ทีนี้ตอนนี้เป็นท่านบอกความจริงให้รู้หลักนีข้อที่สี่จะเป็นมัรควิธีเป็นผลทางหรือวิธีปฏิบัติอันนี้ก็คือว่า ท่านก็แจกแจงรายละเอียดของการปฏิบัติแล้วเริ่มคุณจะต้องเข้าใจความจริงว่าสิ่งทั้งหลายเนี่ยมันเป็นไป,นปนตามเหตุปัจจัยนะแล้วก็คิดดำริชอบคือหนึ่งสมาทิทติเห็นชอบก็เข้าใจหลักความจริงว่าสิ่งทั้งหลายเป็นไปนตามเหตุปัจจัยสองก็มีความดำริถ,ถูกต้องดำริที่จะทําการไปตามหลักเหตุปัจจัยไม่ใช่ทําตามอยากของตัวเอง พัจใจอยากของตัวเองก็อยากจะได้เห็นตามเห็นกับตัวขัดใจกมายอยากจะเบียดเบียนคนอื่นรต่นอนเนี่ยอยากจะปล่อยตัวเองตามสบายเนะแกล้งสัตว์ทั้งหลายหรือว่าแกล้งมนุษย์ทั้งหลายโดยที่ไม่มีเหตุมีผลเลยนี่เรียกว่าคือความคิดที่ไม่ถูกต้องเราก็พูดออกมาก็พูด ด้วยไปไม่ได้เรื่องเอาแต่ใจอยากของตัวก็ไม่ได้ต้องพูดโดยที่ว่าพิจารณาสิ่งที่สมควรถูกต้องคำพูดที่เป็นเหตุเป็นผลคำพูดที่จะช่วยให้คนอยู่ร่วมกันได้ดีเรืออะไรต่างๆเหล่านี้นนจะริตเป็นความจริงไม่พูดเท็จกระทำออกมาก็ไม่เบียดเบียนกันอะไรต่างๆนี่ก็เลื่อยไปเนี่ยข้อมักก็แยกเป็นแปดแปดอย่างเป็นสมาธิเห็นชอบ เราว่าเห็นถูกต้องพภาษาโบราณชอบก็คือถูกต้องดํารชชอบก็คิดในทางที่ถูกต้องลววาวจาชอบเจรจาชอบก็คือพูดในสิ่งที่ถูกต้องแล้วก็กระทำชอบหรือทำการงานชอบในที่นี้หมายถึงว่ากระทำสิ่งทั้งหลาย โดยทางที่ถูกต้องจไม่เบียดเบียนกันแล้วก็มีความเพียรพยายามในทางที่ถูกต้องไร่อเพียนชอบแล้วก็มีสติและลึกในสิ่งที่ถูกต้องในทางที่ถูกต้องแล้วก็สมาธิตั้งกิตมั่นให้ถูกทางถูกเอ่อให้ถูกทางคือว่าในทางที่ถูกต้องนั่นเองอืม เรื่องอริยสัจเป็นเรื่องที่คลุมหมดแหละหลักพุทธศาสนาทั้งหมดก็รวมอยู่ในเรื่องอริยสัจไ,ได้หมดแต่ทีนี้ที่บอกเมื่อกี้เอาง่ายๆจะสั้นกับอริยสัจอีกก็คือว่าธรรมะเนี่ยหนึ่งก็แสดงหลักความจริงสองก็แสดงหลักปฏิบัติว่าเราควรจะทำอะไรนี้อย่างว่าสิ่งทั้งหลายไม่เที่ยงอยู่ในสภาพเดิมของมันไม่ได้หรอก มันจะต้องเปลี่ยนแปลงไปแล้วก็เป็นไป,นป,นปนตามเหตุปัจจัยอย่างนี้เรียกว่าแสดงอะไรแสดงความจริงแสดงความจริงถ้าบ,บอกว่าทำอย่างนง้นไม่ดีนะไปเบียดเบียนกันควรจะเว้นจากการฆ่าสัตว์ควรจะเว้นจากการพูดปดอย่างนี้แสดงอะไรแสดงปฏิบัติแสดงหลักปฏิบัติเนี่ยธรรมะาก็จะโดยทั่วไปก็มีสองแบบทีนี้สองอย่างนี้มันจะมาสัมพันธ์กันนะจะยกตัวอย่าง เพราะว่ท่านสอนบอกว่าสิ่งทั้งหลายมันไม่เที่ยงมันไม่อยู่กับที่มันต้องเปลี่ยนแปลงไปตลอดเวลาแล้วก็มันก็เป็นไปนตามเหตุปัจจัยนี่แสดงความจริงแล้วนะนี้ก็จะสอนหลักปฏิบัติเสร็จเพราะมันไม่เที่ยงสิ่งทั้งหลายไม่แน่นอนไม่คงอยู่กับที่ชีวิตของเราก็เช่นเดียวกันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ ไม่เที่ยงไม่คงอยู่กับที่เปลี่ยนแปล,กกลงตลอดเวลาเพราะฉะนั้นเอาในนี้พอจะเน้นนมีแสดงความจริงก็ต่อจากนั้นจะบอกหลักปฏิบัติเพราะฉะนั้นเราจะนิ่งนอนใจอยู่ไม่ได้มีธุระการงานหน้าที่อะไรความดีอะไรต้องรีบทําเมืงง่อ้นชีวิตจะผ่านไปอย่างว่างเปลา่าอย่างนี้เรียกว่าแสดงหลักปฏิบัติแล้วมันเนื่องจากความจริงหรือเปล่าเพราะความจริงเป็นอย่างนั้นว่าสิ่งทั้งหลายไม่เที่ยง เปลี่ยนแปลงไปชีวิตของเราเปลี่ยนแปลงไปเพราะฉะนั้นเราจรึงต้องเร่งทำหน้าที่การงานเร่งทำความดีงานอันนี้เรียกว่าเป็นเหตุเป็นผลกันใช่ไหมความจริงเป็นตัวหลักที่ทำให้เราต้องปฏิบัติคือหลักความจริงที่ไม่เที่ยงเปลี่ยนแปลงนียทำให้เราต้องรีบทำหน้าที่การงานเรียกว่าไม่ประมาะ้า การที่เราเอางขนขวายทําอะไรต่างๆทําความดีงามอะไรต่างๆเรียกว่าไม่เกิมาทีนี้กานบอกต่อไปว่าสิ่งทั้งหลายเป็นไปตามเหตุปัจจัยนี่นี่แสดงความจริงเพราะฉะนั้นเราต้องการจะแก้ปัญหาเราต้องศึกษาเหตุปัจจัยแน่เราต้องเรียนรู้พิจารณาเหตุปัจจัยของมันการพิจารณาเหตุปัจจัยนี้เป็นการปฏิบัติใช่หรเปล่า ใช่ไหมครับใช้ในการพิจารณาที่บอกว่าต้องปฏิต้องไปพิจารณาเหตุปัจจัยนะสืบสาวหาเหตุปัจจัยแต่ตัวเหตุปัจจัยนั้นเป็นความจริงแต่การที่เรามาคิดพิจารณาหาเหตุปัจจัยอันนี้เป็นการปฏิบัติของเราแสดงว่าความจริงกับการปฏิบัติมันสัมพันธ์เร่งกันแล้วกันนี่หลักพุทธศาสนาที่สําคัญเนี่ยที่แสดงความจริงเนี่ยมันก็มากมายแหละจะเอาหลักสําคัญที่สําคัญที่เราควรจะกําหนดไว้เป็นเรื่องใหญ่ คือความเป็นไปตามเหตุปัจจัยสิ่งทั้งหลายเนี่ยมันจะเป็นไปอย่างไรเป็นไปตามเหตุปัจจัยนี่คือความจริงที่เป็นหลักสําคัญนั้นจากหลักเนี่ยจะทําให้เราปฏิบัติได้เยอะยแยะเด่นเราจะต้องไม่ประมาทเล่นขนขวายทําอะไรต่างๆเพราะสิ่งทั้งหลายมันไม่คงอยู่กับที่เหตุปัจจัยก็มีใหม่มาเรื่อยๆเกิดขึ้นเรื่อยๆเราจะรอช้าอยู่ไม่ได้ แล้วเราจะต้องใช้ความคิดที่จาใช้ปัญญาหาเหตุปัจจัยถ้าคนไหนยิ่งใช้ปัญญาพิจรณารู้เข้าใจความจริงเหตุปัจจัยก็ยิ่งทําสิ่งทั้งหลายได้ถูกต้องแก้ปัญหาได้ถูกต้องแม้เราจะทําอะไรที่เรีกว่าสร้างสารรค์ใหม่ๆเราจะสร้างขึ้นมาได้แต่เราไม่รู้เหตุปัจจัยข้างบนนีเราทําไม่ถูกถ้าเราทําถูกตรงเหตุปัจจัยเราก็ได้ผลที่ต้องการเพราะผลเกิดจากเหตุสิ่งที่เราต้องการก็คือผล นั้นผลจะเกิดขึ้นมาลอยลอยตามต้องการของเราหรือไม่เกิดเราต้องทำเหตุของมันเพราะนั้นจึงต้องศึกษาใช้ปัญญานั้นตกลงหลักสำคัญของพุทธศาสนาที่มีสอนเยอะแยะในผลที่สุดจะไปอยู่ที่ปัญญาเรื่องใหญ่ที่สุดใช่ไหมตัวหลักความจริงนั้นจุดสำคัญอยู่ที่เรื่องเหตุปัจจัยความเป็นความเป็นไปตามเหตุปัจจัยอะไรที่จะทำให เราเข้าถึงเหตุปัจจัยได้อะไรปัญญาปัญญาเพราะฉะนั้นปัญญาจึงเป็นตัวคู่สําคัญมากจะมีธรรมะให้ปฏิบัติโน้นปฏิบัตินี้หลายอย่างแต่ผลที่สุดแล้วจะไปจุดยอดอยู่ที่ปัญญาปัญญาจะทําให้แก้ปัญหาได้เพราะเข้าถึงเหตุปจาาัจจัยของมันเป็นจุดจบหมดเลยเนี่ยสมมติว่าเราจะมีสังหาวัตถุเราจะให้ทานให้แก้แบ่งปันอะไรต่างๆกัน บางทีเราให้ไปเอ๊ะทำไมมันไม่ได้ผลดีล่ะเกิดผลเสียอะไรจะไรอ่าเพราะเราไม่รู้เหตุระใจเรื่องความจริงเราให้ผิดไม่ถูกเรื่องการคนนี้เขาเป็นคนที่มีใจร้ายมีใจเบียดเบียนถ้าเขาได้ของไปแล้วแทนที่เขาจะไปทำประโยชน์เขากลับเอาไปทำเป็นทางไป มีไอความสามารถในการทำการเบียดเบียยผู้อื่นหรือทำความช่วได้มากขึ้น,นเราทานให้ทานโดยไม่มีปัญญาก็ตายไปสนับสนุนก็ทำชั่วไปใช่ไหมอย่างนี้เป็นต้นก็เรียกว่าผลที่สุดเราจะต้องมีปัญญาคุมหมดเนจะไปเพียรพยายาทำอะไรจะเพียรไม่ถูกเรื่องอุตสาห์ทำแทบตายเนะ่หมดแรงเลยไม่สำเร็จเพราะทำไม่ถูกจุดทำไม่ถูกเหตุปัใจ เพราะนั้นถึงมีความเพียายามแต่ไม่มีปัญญาผุที่สุดก,ก็ไปไม่รอดอย่างที่เคยเล่าอะ่ะคนไม่มีทรัพย์เลยแต่มีปัญญายังไม่มีทรัพย์สักตัตงแดงเดียวแต่มองเห็นอะไรจะอะไรเป็นเงินเปหมดเพราะรู้ว่าจะเอาอะไรไปทำไงมันจะเกิดเงิน,นงขึ้นก็เขรูยก็รู้เหตุรั้เจตเเอาละตกลงว่าธรรมะ หนึ่งก็แสดงความจริงสองก็แสดงหลักปฏิบัติทีนี้ในด้านความจริงที่สําคัญก็ความไปไปตามเหตุปัจจัยในด้านหลักปฏิบัติจุดสําคัญก็คือปัญญาในส่วนเรื่องอื่นๆก็มาประกอบเข้าไปแต่เราจะพัฒนาไปปัญญาจะงอกงามยิ่งขึ้นเราไม่มีความเพียรปัญญาก็ไม่เจริญเหมือนกันใช่ไหม เราไม่เพยายาียพยายามคิดไม่พยายามค้นคว้าหาความจริงปัญญาไม่พัฒนาเพราะนั้นต้อมีความเย็ถ้าไม่มีสมาธิถ้าไม่ตั้งใจฟังจิตใจไม่แน่วแน่ก็เรียนไม่รู้เรื่องอีกปัญญาก็ไม่เกิดเพราะฉะนั้นมันก็ต้องมีตัวอื่นมาช่วยเยอะแยะไปหมดเลยแต่ว่าจุดสําคัญก็ปัญญาเป็นตัวที่จะเป็นแกนเอาแล้ววันนี้ก็คุยกันเรื่องธรรมะกองกวๆพอสมควร ทีนี้พรุ่งนี้จะมีหลวงปู่ลังกามาจดยที่เราเตรียมที่ต้อนรับก,ก็เดี๋ยวจะต้องวางเรื่องของสถานที่อะไรต่งางๆจัดกันอีกจะมีเรื่องที่ต้องไหนเน้นเรื่นะองอะไรนไหรือว่าพลังการที่พูดแต่ใครไม่เป็นก็ไม่เป็นนะท่านพูดได้แต่ภาษาอังกฤษกับภาษาบาลี ท่านผูดได้ได้ยินว่าท่านผูดได้เห็นว่าพูดเก่งขึ้นด้วยใช่ไหมฮะเดีนี้ท่านมาก็บ่ายบ่ายก็เดน,นก็มาฟังด้วยนะดีไหมะจะได้ดูได้มีประสบการณ์แจกท่านอายุตั้งเก้าสิบห้าลองลคิดดูฟังอะไรก็เดน,นก็มาดูถ้าฟังออกด้วยก็ฟัง <c oughs> โดะภาษาปิดนี่ บางทีบางตัวอาจจะฟังออกบ้างก็ได้ถึงฟังไม่ออกเราก็ให้เป็นประสบการณ์ไว<ม>้พระทั้งอายุเก้าสิบห้าท่านยังแข็งแรงนี่ก็เป็นที่น่าแปลกใจอยู่เห็นเห็นว่ายังแข็งแรงมากเดินเก่งใช่ไหมฮะเดินขึ้นเขาออนอายุเก<ม>้าสิบห้านี่ยไม่ใช่เบานสะติยังดียังตอบปัญหาได้เก่ง ท่านชื่ออนันทเมตไยยะมีเรียกกันอีกอย่างว่าอานันทไมตรีที่จริงบาลีเรียกว่าอนันทเมตไยยะเรียกอนันทไมตรีก็เรียกแบบสันสกุลก็เราก็มาฟังมาดูท่านเป็นประสบการณ์อย่างหนึ่งอันนี้ว่าที่สําคัญก็คือว่าหนึ่งการฉันอาหารจะจัดยังไงสองสถานที่เวลาสวดมนต์อย่างนี้ จะมาจัดกันยังไงเดี๋ยวต้องวางแผนกันต่อไปแล้วก็สามก็ที่จำวัดจะจัดยังไงแล้วก็สี่ห้องน้ำห้องน้ำเราก็มีแค่สองนี่จะต้องทำยังไงให้ท่านสะดวกเป็นผู้ใหญ่และผู้เฒ่ามาด้วยเราจะพยายามอำาวนความสะดวกให้ท่านสำหรับเนนก็ฉันเลยก็ฉันเลยก็